สวัสดีมิตรรักแฟน Bleach Immortal Soul ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะตู้ใหม่นะเอาจริงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานทำอีกเกมหนึ่งไปนะทำจุสึไคเซน Phantom Palace ไปวันนี้อ่ะก็ตู้ใหม่เป็นทางด้านของตู้โคโยเต้สตาร์กนะถามว่าตัวละครเก่งไหม ตัวละครมันอ่ะ เก่งแต่ว่ามันต้องทำสุดต้องบอกงี้มันต้องทำสุดแล้วก็มันไม่ใช่ตัวละครเก่งแบบเป็น meta ขนาดนั้นเอาจริงเนี่ยถ้าจะลงทุนสตาร์กเนี่ยไปลงทุนตัวอื่นดีกว่าแต่ว่าใครที่ชอบตัวละครนี้แบบผมปั้นเพราะผมชอบพี่เพราะอะไรเงี้ยอ่ะอันนั้นสามารถปั้นได้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าควรปั้นสุดเอาแบบ7ดาวแดงเลยก็ได้ถึงจะเห็นค่าว่ามันแบบคุ้มประมาณนี้เพราะว่าถ้าเป็นแค่7ดาวเหลืองอ่ะมันอาจจะสู้พวกแบบตัวละคร meta สัก3ดาวแดงอะไรพวกนี้ไม่ได้3ดาวแดง7ดาวแดงอะไรพวกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะปั้นตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นสุดตัวละครไหนก็แล้วแต่ที่เราชอบ ซันหนุ่มซุยฟงท่องเที่ยวหรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะผมแนะนำให้เอาเป็นทางด้านของ7ดาวแดง ดีที่สุดเพราะว่ามันจะแบกได้เอาจริงมันสามารถแบกหอคอยได้เลยนะไอ้พวกตัวละครแบบนี้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบเป็นตัว meta นิยมกันเลยแบบไม่ค่อยเห็นใครเล่นสักเท่าไหร่นะนี้อ่ะโอเค ก็แล้วก็เดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มไม่ต้องสุ่มหรอกอ่ะเดี๋ยวจะพูดเกินๆของ Stark แค่นั้นแล้วก็ดูรีวิวอะไรแล้วก็เดี๋ยวผมมาทำการสุ่มทางด้านของ Valentine Day ต่อเพราะว่ามันเหลืออีกประมาณ2วันนะแล้วก็กิจกรรมใช้จ่ายเนี่ยไม่น่าจะมาแล้วก็วันนี้ผมเติมไปเรียบร้อยแล้วประมาณพันนิดๆอ่ะประมาณพันนิดๆก็มีเพชรเนี่ยอีกประมาณสักแสนกว่าๆนะ แสนกว่าๆก็เดี๋ยวเราทำการสุ่มไปอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะ เอาของมาแลกเป็นทางด้านของอาวุธปลุกตื่นให้กับตัวละครใน ID หลักไอ ตัวละครที่จะปั้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ไอเซนคริสต์มาสอ่ะเพราะเดี๋ยวต้องเอาปลูก3ไอเซนคริสต์มาสเบียคุยะ อีเวนต์แล้วก็เดี๋ยวทำซุยฟงอีกก็จะมี 3-4 ตัวเนี่ยที่จะทำให้มันแบบสุดๆนะก็คือปลูก3เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องใช้ของค่อนข้างเยอะอันนี้อ่ะโอเคก่อนที่จะไปดูเนื้อหาเดี๋ยวฝากไปดูทางด้านของวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์เข้ามาแล้วเราก็ต้องทำการโหลดแอปของ x7game ก่อนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS นะสามารถเลือกกันบนได้เลยแล้วก็ Android เลือกกันล่างหรือไม่ก็สามารถสแกนเป็นทางด้านของ QR Code ได้เลยนะหลังจากเราดาวน์โหลดแอปของ x7game เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราสามารถกดเข้ามาในแอปได้เลยแล้วก็กดทางด้านของ Search นะก็พิมพ์ไปได้เลยว่า Bleach Eternal Soul นะนี่ ก็จะเข้ามาเป็นทางด้านของหน้าจอนี้เป็น Bleach Eternal Soul อ่ะก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยแล้วก็หลังจากดาวน์โหลดก็กดเป็นทางด้านของ Open เป็นการเปิดตัวเกมนั่นเองนะหลังจากเราทำการดาวน์โหลดเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเราสามารถกดเข้าไปในเกมแล้วก็กดทางด้านของการสมัครได้เลยก็ให้เลือกเป็นทางด้านของอีเมลล็อกอินข้างล่างนะกดไปปุ๊บแล้วก็ใส่อีเมลของเราไปหลังจากนั้นกดทางด้านของ get code รหัส6ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลนะก็ไปก๊อปรหัส6ตัวนั้นมาแล้วก็ใส่ไปในทางด้านของ code input หลังจากใส่เสร็จปุ๊บเราสามารถกด log in now ได้เลยมันจะเข้าสู่ทางด้านของเกมแล้วก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ในการเล่นได้เลยนะ หลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวบอกให้อีกอันนึง มีคนคอมเมนต์ถามนะว่าแนะนำทำคลิปเติมให้หน่อยว่าเติมแพ็คไหนคุ้มที่สุดนะ ต้องบอกก่อนว่า เห็นเขาบอกว่าเติมศุกร์เสาร์อาทิตย์มันจะได้แบบว่ามันจะได้เขาเรียกอะไรได้โบนัสอะเหมือนได้โบนัสอะผมไม่แน่ใจว่ามันคือโบนัสส่วนไหนนะน่าจะเป็นอันนี้เปล่าไม่แน่ใจ weekend single time 618เนี่ยมันจะได้เป็นทางของเพชรอันเนี้ยประมาณ 60,000 กว่าเพชรนะ 64,800 เพชรน่าจะประมาณนี้อะแล้วก็ แพ็คที่แนะนำเติมเอาจริงนะใครที่แบบว่าอยากได้เพชรเยอะๆนะ เดี๋ยวนะคนรับของก่อน เอาของด้วยปุ๊บอ่ะใครที่แบบว่าอยากเติมเอาเพชรเยอะๆผมแนะนำเป็นทางด้านของแพ็คล่างสุดนี่แพ็คล่างสุดแล้วก็แนะนำให้เติมเป็น วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่แน่ใจว่าวันศุกร์ได้หรือเปล่านะแนะนำให้เติมเป็นประมาณเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะอ่ะเอาเป็น2วันหรือว่าใครเติมวันศุกร์แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะว่ามัน work หรือเปล่าว่ามันได้เพชรเยอะหรือเปล่านี่อ่ะ ก็เนี่ยไอ้แพ็ค648เนี่ยมันประมาณ 1,160 กว่าบาทไม่ถึง 1,200 อ่ะแพ็คเนี่ยเติมเนี่ยมันจะได้ประมาณแสนกว่าเพชรแสนกว่าเพชรนะประมาณ จำไม่ได้ว่ากี่แสนนะเดี๋ยวค่อยลองกดดูว่าได้กี่แสนเพชรอันนี้อ่ะโอเคอันนี้กดรับของก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะตอนนี้มีอยู่ 28,000อันนี้ก่อนปุ๊บ อันนี้ไม่เกี่ยวนะพอเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะอ่ะตอนนี้มีอยู่ 30,000 เป๊ะๆนะ2อันนี้มันก็ไม่ได้เต็มขนาดนี้นะมีแบบเศษๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองกดดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ จาก 30,000 นะ จาก 30,000 เป็น 110,000 ก็ได้ประมาณ 80,000 กว่าปะ ประมาณ 80,000 กว่าเพชรได้อ่ะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคุ้มกับกิจกรรมอยู่ อ่ะเพราะว่าหลังจากได้เพชรแล้วเนี่ยมันจะได้ทางด้านของเศษแดงด้วยแล้วก็อาวุธ UR อาวุธ UR ด้วยมันถึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มเท่าที่ผมคิดนะนี่อ่ะ มาเดี๋ยวผมขอ อัพของก่อนนะสักครู่
ない。驚くことはないだろう。
โอ้พอดีเลย อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวอื่นต่อ เดี๋ยวขอเคลียร์นี่ก่อนนิดนึงอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของโคโยเต้สตาร์กันก่อน เอาจริงเนี่ยสตาร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครอลันคานะที่ผมชอบนะแต่ว่าในเกมนี้มันไม่ค่อยแบบ ว้าวเท่าไหร่นะอ่ะ เมื่อกี้ตีปกติไปแล้ว เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่า skill ย่อยหรือตีธรรมดานะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ ulti ไป นี่ ยิงหมาป่าไปแรงอยู่นะแล้วก็ทำเลือดไหลด้วย อ่ะตีปกติโอเคแปลว่ารอบแรกน่าเป็นตีปกติเดี๋ยวจะไม่เห็น skill ย่อย นี่ skill ย่อย แจ๋วอยู่ ดีไซน์ตัวละครอะไรพวกนี้ค่อนข้างเท่มากนะตัวละครผมชอบนะ แต่เสียดายในอนิเมะอะไรพวกนี้บทน้อยหน่อยนะนี่อ่ะ อย่างที่บอกไปนะว่าใครที่จะปั้นนะก็แนะนำให้ทำสุดถ้าทำไม่สุดเนี่ยก็ไม่ต้องปั้นไปปั้นตัวอื่นไปปั้นแบบพวกตัวละคร meta tier สูงๆจะดีกว่านะพวก ซุยฟงท่องเที่ยวไอเซนคริสต์มาสไอเซนพัทซันหนุ่มอะไรพวกเนี้ยไปปั้นพวกนั้นน่าจะคุ้มกว่าอ่ะโอเคมาเดี๋ยวนี้ อันนี้กดหมดแล้วมาเดี๋ยวนี้เราไปทำการสุ่มกัน เดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยนะเพราะว่ามันเหลืออีก2วันใช่ไหม เหลืออีก2วัน ตอนนี้มันมีอยู่700กว่า เอาได้สัก1,000ครั้งปะ เอาสัก1,000ครั้งแล้วกันนะ มา ไปโอเคเศษ เอาจริงเศษตัวละครเนี่ยได้มาก็ค่อนข้างดี แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ปั้นเป็นหลักอยู่นะ ยังแทบไม่ได้อัพกรอบเลยนี้ แต่ว่าอยากได้ไอ้ช็อกโกแลตมากกว่า เอามาแลกไทม์ไอเนี่ย เอามาแลกโทเค็นลุง โอเคได้อันนี้เยอะอยู่ เดี๋ยว อันนี้น่าจะ800แล้วปะ800ไปต่อ ครับ อันนี้คือแบบกดแบบไม่มีกิจกรรมใช้จ่ายนะบอกไว้ก่อน เพราะกิจกรรมใช้จ่ายเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะมาหรอก อีเวนต์หนึ่งเนี่ยมันน่าจะมาแค่ครั้งเดียว กดไปเลยไม่เป็นไร ไหนๆวันนี้ก็ทำคลิปละ จัดไปเลย ไม่ได้เสียหายอยู่แล้วนะ โอเค โอ้อันนี้ได้แจ๋วแจ๋วอยู่ ปั๊บก็ให้ ได้แต่เศษตัวละครไม่ได้เศษอันนี้เลย ช็อกโกแลต อ่ะ 50อยากแบบว่ากด10ครั้งแล้วได้สัก10ช็อกโกแลตอย่างเงี้ย น่าจะแจ๋วดีอ่ะ เดี๋ยวสุ่มถึง990นะ เดี๋ยวผมจะเก็บที่เหลือเนี่ยไว้ตอนกิจกรรมตอนท้าย ไม่เป็นไรดีกว่า เราสุ่มไปครบ1,000ครั้งเลยดีกว่า เราจะได้ไปแลกกันอื่นนะ สุ่มๆไปไม่เป็นไร เดี๋ยว เศษที่เหลือเดี๋ยวก็ค่อยสุ่มนอกรอบไป มันน่าจะเหลือเศษๆไม่เท่าไหร่หรอก 98 โอ้ 99 1,000 โอเค อ่ะ เอาแค่นี้พอ ได้ช็อกโกแลตจากตรงนี้อีก200อัน อ่ะ สุ่มแค่นี้พอ แล้วก็เพชร เหลือ10เหลืออะไรเนี่ย เหลือ 67,000 เอาไว้สุ่มรอบหน้า อันที่ต้องการคือ เดี๋ยวนะ เอาจริงอาวุธอิโนเอะนี่ก็น่าสนใจนะ ต้องทำอยู่นะ 30 4 เรายังไม่มีอิโนเอะเนาะ เอาไปก่อน ลูเคีย 6 ได้ 10 ลูเคีย ผมมียังวะ ผมว่าผมยังไม่มีลูเคียนะ
よかった。
ยังไม่มีลูเคีย อิโนเอะทำมาก่อน เพราะว่าเราแลกเศษมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ มันมีอยู่30 มันกระหล่อมกระแหลมอะ เอามา แล้วก็ ลูเคีย กิมจอเนี่ยเดี๋ยวไปแลกรายวันได้ ไม่มีปัญหา ลูเคีย ช่างมันก่อนแล้วกัน เอาจริงผมว่าผมไปทำ ผมไปทำตัวหลักก่อนดีกว่า ไอ้พวกตัวอย่างนั้นเก็บไว้ก่อน อ่ะ แลกไปเลย 23 ก็ได้ประมาณ 200 กว่าอันได้ อ่ะ โอเค เหลือเศษ 6 อัน เศษ 6 อัน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ค่อยว่ากันอีกทีนึง มา ตัวที่เราต้องทำ ไอเซนขาด 3 ตัว support เนี่ยเอาไว้แค่ขั้น 1 ก่อน ไม่น่ามีปัญหา อ่ะ ไอเซนขาด 3 เบียคุยะขาด 4 เดี๋ยวทำให้สุดเป็นแบบทีละตัวทีละตัวก่อน ไอเซนขาด 3 เบียคุยะขาด 4 อ่ะ เบียคุยะก่อน ซุยฟงเดี๋ยวค่อยทำตอนท้ายสุดนะ น่าจะรอกิจกรรมรอบหน้าแล้วมั้ง ไอเซน โอเค ไว้ประมาณนี้ก่อน ซุยฟงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอรอบหน้านะ เพราะว่าผมยังไม่มีตัวละครเลย ถ้าทำแบบทำใหม่เลยอ่ะ มันน่าจะเสียค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมมีไอเซนอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวผมทำไอเซนให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปทำซุยฟงทีหลัง โอเค ในหินอันนี้มีอีก 25 อัน อันอื่นเก็บไว้ก่อน ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาอัพ อันนี้ต่อ โอ้ 50 แล้วก็หอเตา โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จแป๊บนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวไปหอคอยนิดนึง เพราะว่ามีไกด์ให้แล้วกันนะ เพราะว่า 580 เนี่ย ผมไปลองตีมาแล้ว ประมาณวันสองวันก่อน วันที่เราไปถึง 580 อ่ะ แล้วก็วันถัดไปอ่ะ ประมาณนั้น ผมไปลองตีดูแล้ว มันมีแนวโน้มผ่านอยู่นะ ทีมที่ผมใช้ แต่ว่ามันต้องใช้ดวง เอาจริงมันก็ใช้ดวงแทบทุกทีมเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันเป็นประมาณไหน เดี๋ยวขอนี่ก่อน แล้วก็ไม่ต้องใช้อิโนเอะด้วยนะ ทีมผมอะที่ผมไปลองดูอะไม่ต้องมีอิโนเอะก็ผ่านได้ ไม่ใช่ผ่านได้หรอกนะ มันมีโอกาสผ่านอยู่อะอันนี้เดี๋ยวผมขอใส่ให้อันนี้ ไอให้ของขวัญแบบเนี้ย ผมก็ปั้นเป็นทีละตัวเหมือนกัน เอาจริงเราเลือกปั้นตัวหลักก่อน ตัวหลักให้ตันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำตัวละครรอง ตัวละครถัดไปอีก เอาจริงมันไม่มีวิธีตายตัวหรอกนะ แต่ว่าถ้าทำแบบผมเนี่ย ตัวละครเป็นตัวตัวเราอ่ะ มันจะเก่งขึ้น แต่ว่า speed ID อ่ะ มันอาจจะน้อยหน่อย อันนี้ 174 เต็มแล้ว speed โดยรวมของ ID อ่ะ มันน่าจะน้อยหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ วันนี้ขาดอุ่นธรรมดา อุ่นธรรมดาก็ไม่มาสักทีนะ เคนเซ แล้วก็น่าจะเหลือทีมพระเอก พ่ออิจิโกะ โอเค ตู้วนมันไม่มาสักที ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนี้อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ 40 ไม่มีอะไร ใช้ stamina นิดนึง นิดนึง
今度は私があなたを守ってみせる。
อ่ะเอ้ยไม่พออีก กดอีกปึ๊บ อีกหน่อยนึง โอเค ส่วน สตาร์คผมได้มาแล้วนะ สตาร์คผมได้มาจากเศษตอนเติมแล้ว มันได้มาครบแล้วแหละ ไม่มีปัญหาอันนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าของหอคอยกัน หอคอย 580 เนี่ย ผมลองเล่นแล้วอย่างที่บอกไปวันสองวันก่อนใช่ไหม ผมใช้ทีมเซตนี้แหละในการเล่นนะ แล้วก็เกือบผ่าน เพราะว่ามันแบบตีช็อตสุดท้าย คือตีทีสุดท้ายพอดีเลยเว้ย มันตีเราทีสุดท้ายพอดีแล้วเราตาย ซึ่งถ้ารอบนั้นรอดอ่ะไอเซนผมอ่ะ มันจะเป็นการใช้ ulti รอบที่3รอบที่3เนี่ย ส่วนมากตัวละครอีกฝั่งหนึ่งมันจะตาย แล้วก็รอบนั้นอ่ะ มันจะเป็นแบบศัตรูเหลือเลือดประมาณสัก 20-30% อ่ะ ประมาณ2ตัว ถ้าเราฆ่าได้มันไหลได้ ก็เลยแบบว่า มันแนวโน้มผ่านอ่ะมีเว้ย แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็ รอบที่ใช้ ulti ได้อ่ะ ดันโดนตีซ้ำจนตาย รอบที่ รอดเนี่ยก็ใช้ ulti ไม่ได้ มันจะเป็นประมาณเนี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่ออะไร <laughs> มันเหมือนสลับกันอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาลอง test ดูว่าจะเจอแบบที่ผมเจอบ้างหรือเปล่า ถ้าเจอหน่อยก็จะเป็นแนวทางให้ได้ อ่ะ ตีมา เอาจริงมีคนบอกว่าให้เอาป้าได้สื่อออกนะ แต่ว่าป้าได้สื่อออกอ่ะ ไม่ได้ เพราะว่าป้าได้สื่อเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เราเอามาตายฟรีอยู่แล้ว ตายฟรีแล้วทีมเราจะถึกขึ้น ทีมอีกฝั่งนึงแนวหลังเนี่ย เราใส่โซเนี่ยมันจะทำให้อีกฝั่งนึงตีเบาลง เอาป้าได้สื่อออกโอกาสผ่านน้อยลงนะ บอกไว้ก่อน ป้าได้สื่อเขาทำมาไว้แบบเป็นตัวตายอย่างนั้นอ่ะ อ่ะ นี่ก็ใช้ติไป แต่รอบนี้ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะ เพราะเลือดเหลือค่อนข้างน้อยมากเลย
私があなたを守ってみせる。
โอเค ตีไป โอ้เขาให้ เราก็ตีไป อันนี้เราโดนตีเนี่ย มันจะโดนอย่างเงี้ย โดนตีขี้ โดนตีแบบ skill ย่อย โดนอะไรหนักๆเงี้ย เอาจริงถ้าตีแบบธรรมดา มันโอกาสรอดอะมี ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มี แต่ว่าแบบมันโดนตีแบบช็อตอย่างเงี้ย มันค่อนข้างยากนะ เอาจริงผมว่าด่านมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ แต่ว่า มันต้องรีแบบหลายรอบอะ เราต้องใช้ดวงในการรีค่อนข้างเยอะนะ กว่าจะผ่านได้
ランサデール・ゼルド。
กระทืบมา อย่างนั้นเนี่ยเลือดเหลือค่อนข้างเยอะนะ เหลือเกือบครึ่งหลอด ที่เหลือก็อยู่ที่ดวงนะ ดวงรอบที่2เนี่ย รอบ2รอบ3 อยู่ที่ดวงล้วนๆ
今度は私があなたを守ってみせる。
โอ้เขาให้ แล้วอีกอันนึงก็คือหอเต่าผมอาจจะอัพเวลน้อยนะ มันเลยแบบไม่ผ่าน เพราะยังเพิ่งจะเวล10เองมั้ง เลือดเราเด้งขึ้นมาหน่อยนึง ช็อตนี้ไอเซนต้องโดนตีธรรมดาสักทีหนึ่งแล้วตัวอื่นต้องเนี่ยเห็นไหม เวลารอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่โดนตีมันก็ทำให้ตัวละครเนี่ยใช้ ulti ถัดไปไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 รอบนะรอบที่ผมผ่านอ่ะไม่ใช่ turn 2นะ turn 3 turn ที่3เนี่ยเราโดนแบบช็อตสุดท้ายพอดีเลยแล้วก็ turn ที่3เนี่ยที่ผมเจอรอบนั้นนะก็คือตัวละครเราก็ไม่มีตายเหมือนแบบว่ามันตีเฉลี่ยเฉลี่ยกันอ่ะไม่ได้ซ้ำตัวเดิมอย่างเงี้ย ถ้าซ้ำตัวเดิมอย่างเงี้ยมันไม่ผ่านตัวละครเนี่ยต้องได้ใช้ ulti ต่อเนื่องประมาณ 2-3 ครั้งถ้ามีเว้นช่วงมันไม่ผ่านใช้คำนี้เลยว่าถ้าเว้นช่วงมันไม่ผ่านเพราะว่า stack มันจะหายนะ ก็ต้องเน้นรีเรื่อยๆหน่อยเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่ารอบไหนที่ใช้ ulti ได้ก็ดันตายรอบไหนที่ใช้ ulti ไม่ได้ก็ดันรอดนะมันจะเป็นทำนองเงี้ย เราก็รีไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านจนกว่าจะผ่านนะ เดี๋ยวผมน่าจะ ทำอีกที คลิปหอคอยเดี๋ยวผมทำอีกทีนึงตอนที่ผ่านแล้วจะเป็นคลิปแบบว่าไกด์ตอนผ่านแล้วเลยแล้วกันนะผมอาจจะต้องไปรีเองพรุ่งนี้วันอาทิตย์น่าจะมีเวลารีพรุ่งนี้อยู่ ก็คือจะพยายามรีเรื่อยๆนะให้มันผ่านอะ เอาจริงวิธีผ่านมันมีหลายหลายวิธีนะใช้อุนคิโอล่าผ่านก็ได้ใช้ ซุยฟงใช้ ไอเซนคริสต์มาสอะไรพวกเนี้ยมันสามารถผ่านได้มันไม่ใช่จะโอ้ไหนไหม โดน skill ย่อยอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นไอเซนพัทอย่างเดียวตัวละครอื่นก็ผ่านได้ แค่เราต้องอัพสุดนะเพราะว่าคนที่เขาใช้ไอเซน ใช้อุนผ่านเนี่ยใช้อุนคิโอล่าร่างปลดดาบผ่านเนี่ยเขาก็อัพ7ดาวตัวละครต้อง7ดาวถึงจะผ่าน ด้วยความที่ว่าปกติเนี่ยกว่าเราจะมาถึงด่านนี้ได้อะมันจะต้องเป็นทางด้านของเลเวล90กว่าแล้วก็ มันควรจะเป็นเลเวล99นะเลเวล99แล้วก็กรอบกับกรอบตัวละครกรอบอาวุธเนี่ยตัน ถึงจะมาถึงนี่ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเซิร์ฟเนี่ยมัน แจกของค่อนข้างเยอะตัวละครมันไปค่อนข้างไว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยต้องอัพดาวเนี่ยมาแทนกรอบที่มันขาดไปเอา status จากการ อัพดาวตัวละครเนี่ย7ดาวเนี่ยมาเป็นเหมือน เงื่อนไขในการผ่านด่าน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องใช้ทางด้านของกรอบกับ กรอบดาวเอ๊ะเรียกอะไรนะเลเวลกรอบตัวละครกรอบอาวุธเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขด้วยแต่ว่าเซิร์ฟเนี่ยมันไปค่อนข้างไวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาดาวเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขในการผ่านแทน มาเป็น stat เองมาเป็น stat อันนี้ไอเซนน่าจะ heal นะเพราะว่าผมใส่โซ heal ตี3ครั้งอ่ะ ฮิวขึ้นมาหน่อย เนี่ยรอบนี้ถ้าเราโดนตีธรรมดาอีกทีนึงเรารอดนะ ตีธรรมดาที่ไม่ใช่คี เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะเป็นช็อตประมาณเนี้ย ถ้าแบบว่ารอบเมื่อกี้รอดอ่ะมันสามารถเก็บได้เก็บอีกฝั่งหนึ่งได้เพราะว่ามันเป็น ulti รอบที่3 stat เราดูดมาค่อนข้างเยอะพอแล้วผมมั่นใจว่ามันสามารถเก็บอีกฝั่งหนึ่งได้แต่ว่านั่นแหละโดนตีจริงแต่ว่าติดคี ถ้าตีธรรมดาแบบไม่ติดคีน่าจะรอดอยู่นะนี่อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปรีด่านแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแต่ว่ามันจะเป็นทำนองแบบเมื่อกี้แหละก็คือใช้ ulti ให้ได้ต่อเนื่องเนี่ย3ครั้งประมาณนั้นเลยก็น่าจะผ่านได้ โอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ข้างซ้าย playlist ไว้ข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม